สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2-3 วันแล้ว นะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แล้วก็ 2-3 วันที่ผ่านมาก็แดดออกแบบประมาณนี้เลยนะครับฝนไม่ตกแล้ว แล้วก็ไม่มีลมแล้ว นะครับ ก็พอดีที่ ไม่ได้ลงคลิปไปเนี่ย พอดีผมรีบทำกรงนะครับนี่ ตอนแรกก็ เป็นกรงที่เขาทำมาแล้วนะครับก็เป็นกรงของ น้องในทีมงานนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ผมก็เลยเอามาใส่นกแข่งนะครับตัวหนึ่งแล้วก็พอดีว่า กรงเนี่ยมันต้องซ่อมนะครับแล้วก็เปลี่ยนซี่ใหม่นะครับเนี่ยมาดูซี่เก่า ซี่เก่าเขาใช้ได้นะครับยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ใส่ลิ่มมานะครับ ช่างไม่ได้ใส่ลิ่มมาแล้วติดกาวแล้วมันจะหลุดนะครับ มันใส่ถาดแล้วมันจะหลุด ผมก็เลย ตอนแรกไม่ได้ทำนะครับ <laughs> ไม่ได้คิดจะทำนะครับมันอยู่ทรงเดิมแล้วทีนี้ พอดีว่าน้องเขาให้กรงมาปุ๊บนะครับแล้วก็ เมื่อวานเมื่อ2-3 วันที่แล้วที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยนั่นแหละผมได้นกมา1ตัวนะครับน้องเขาให้ เอามาแต่งนะครับเอามาเลี้ยงเอามาแต่งให้มันแข็งแรง นะครับเอามา modify ใหม่นะครับ remap มันใหม่นะครับนก ผมก็เลย เจาะจงไปที่นกกรงหัวจุกอยู่นะครับก็พอดีว่ามันต้องเข้าสัปดาห์นรกนะครับ แล้วก็ นั่งทำกรงด้วยนะครับเนี่ยขัดทั้งวันทั้งคืนเลยแต่ว่าผมทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้มันก็ แดดออกนะครับแดดออกปกติผมก็เลยอยู่ในช่วงที่เริ่มพ่นสีแล้วอันนี้เริ่มพ่นสีเอาจริงแล้วนะครับ พ่นสีก็เอาจริงแล้วนะครับอันนี้พ่นไป1ครั้งแล้วนะครับก็เดี๋ยว รอใส่พะเนียดนะครับ รอใส่พะเนียดแล้วก็พ่นเอาจริงอีก1ครั้งนะครับพ่นเป็น2รอบ3รอบนะครับ พ่นให้มันแข็งแรงกว่าเดิม นะครับก็พอดีที่ 2-3 วันที่หายไปเนี่ยที่ไม่ได้ลงก็ไม่ใช่ทำแต่กรงแล้วก็แต่งแต่นก นะครับก็พอดีว่าแวะแวะเวียนเวียนเอานกไปต่อด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะให้ดูนกเชยก่อน นะครับ นี่ ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับก็บินข้ามคลองมาเลย นะ ผมไม่ต่ออยู่บ้านเพื่อนนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนี่แหละ คลองหน้าบ้านนะครับ ผมจะไปเอาจะไปลองแขวนดูว่ามันยังอยู่ไหมนะครับนก มันมีลูกเสืออยู่นะครับ แล้วบังเอิญเนี่ยผมพานกไปนะครับพานกไปปุ๊บแล้วก็ ตัวเนี้ย มันบินข้ามคลองมาเลยนะครับ ผมนั่งดูกับเพื่อนบินข้ามคลองมาแล้วก็มาหา นะครับนี่ ทรงแบบน่าร้องมากแต่ตัวเนี้ยดุนะครับดุมากลงมาตี นกต่อ นกหัดต่อของผม ลูกเสือนะครับแต่ลูกเสือของผมก็สู้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับมันบินข้ามคลองมาเลย นะแล้วก็นั่งแป๊บหนึ่งนะครับพอดีลูกเสือผมมันก็ร้องเยอะซะด้วยสิ <laughs> มันก็เลยบินมานะครับมา ตอนแรกมาตัวเดียวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งมาน่าจะเป็นตัวเมีย นะครับแต่ตัวเมียมันอยู่ฝั่งบ้านเพื่อนผม นะครับมันอยู่ก่อนแล้วนะครับแต่ตัวนี้มันบินมาตัวเดียวข้ามคลองมานะครับก็น่าจะบินไปมาอยู่แต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นลูกเสือนะครับตัวนี้เป็นนกหนุ่ม นะเป็นนกหนุ่มที่ จะมีอายุแล้วแหละนะครับดูแข้งอะไรนะครับผมจับดูแล้วนะครับก็เอามาแล้วก็กินกล้วยเลย นะครับใส่มัน อยู่ น่าจะร้องนะครับแต่ผมยังไม่ได้ยินเสียงในธรรมชาตินะมันบินมาเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงนะครับบินมาก็มาเกาะแล้วก็มาตีเลยเหมือนในคลิปเลย นะครับแต่ว่าผมดูทรงแล้วน่าจะร้องอยู่ตัวนี้ นะเพราะว่ามัน ดูแล้วนิ่งๆดีนะครับดูนั่งอะไร ขนเรียบนะครับ นิ่งแล้วก็ นกที่ผมไปต่อนะครับที่ไปได้ เอาลูกเสือไปต่อ2ตัวที่ไปได้มาอย่างละแต้ม นะครับไอ้ที่เป็นนกแก่กับนกหนุ่มนะครับคลิปล่าสุด นะครับก็ คลิปที่ลงไปล่าสุดนะครับเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยร้องแล้วนะครับนี่ ร้องแล้วนะตัวนี้เป็นนกหนุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นแต้มแรกที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตัวนี้ร้องแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแล้ว ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่เริ่มจะเรียกแล้วนี่ตัวนี้เป็นนกแก่ นะครับ เป็นนกแก่ที่ ลงทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ร้องแล้วได้ยินเสียงเรียกนะครับยังไม่ร้องเป็นเพลงนะ แค่มีเสียงเรียกนะครับเสียงทัก แต่ตัวนี้ร้องแล้วตัวนี้ร้องรับเจ้า ขุนแผน นะครับเนี่ยตัวนี้ เวลาขุนแผนของผมร้องนะครับเนี่ยเวลาขุนแผนร้องนะครับ อันนั้นมันจะร้องรับทันทีเลยนะครับก็ตามสไตล์ ตามลำดับนะครับ แล้วก็มีตอนนี้เนี่ยนกของผม นะครับมีอยู่ หลายตัว เดี๋ยวผมจะ ค่อยทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับพอดีว่ามีFC น้องก็ขอมาว่าผม เลี้ยงนกไว้กี่ตัวนะครับ มีกี่ตัวแล้วตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูกันคลิปหน้า นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ส่งน่าจะร้องตาโตมากเลยตัวนี้ นะครับ แล้วก็ดุด้วย แต่ยังไม่ได้ยินเสียงในป่านะน่าเสียดาย